นี่แหละคือวิวที่อยากมาเห็นอ่ะ มีภูเขาแค่นี้เลย วิวแบบ ต้องวิวนี้เท่านั้นอะ เออ นี่แหละที่สุดในโลกเลย อยากกินปลาหมึกย่างกับปลาหมึกทอดอ่ะหนึ่ง ยำหมอยำมันยิ่งใหญ่ไปอ่ะมัน ใช้ activity คุ้มมากอย่างที่ไม่เคยใช้มาก่อน เพราะว่าไม่เคยตื่นเช้าขนาดนี้ แล้วก็แล้วก็ยังมีพลังอยู่จนถึงตอนเย็นวันนี้
สวัสดีค่ะ เธออยู่กับช่อง Little Hideko และนี่คือไปกันครับเธอ Vlog ทริปท่องเที่ยวคนเดียวที่เหงาเหลือเกิน ก็เลยจะให้ทุกคนไปเที่ยวเป็นเพื่อนกันค่ะ พอถึงตอนเย็นเราก็ไปหาของกินแบบไม่รู้อะไรในเมืองสามอ่าวกันต่อเลยค่ะ
เรามูฟตัวเองนะคะนะคะมาที่ว่าการอำเภอประจวบค่ะ หรือว่าที่เขาเรียกว่าตลาดโต้รุ่งนะคะ ก็มา ดูกันดีกว่าว่ามีอะไรให้กินบ้าง คุ้มปะ มาประจวบหนึ่งวันเหมือนอยู่ทั้งเดือน ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรกินบ้าง นอกจากปลาหมึกแล้ว อันนี้น่าจะมีอะไรกินมากเพิ่มขึ้น เลิศอะ ตลาดโต้รุ่งหน้าหน้าที่ว่าการอำเภอค่ะ ยำหมอ น่ากินเนาะ อันนี้ราคาคือ local ของจริงที่สุดในโลก กินอะไรดีอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวทะเล ว้าว อาหารทะเล ก๋วยเตี๋ยวทะเลเพิ่งเคยเจอ ต้มเลือดหมู น่ากินจังเลย น่ากินอ่ะ หมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะน่ากินอ่ะ กินอะไรดีนะกินอะไรดีนะกินอะไรดีนะ ว้าวอีกมือตลาดโต้รุ่งคือแบบที่สุดของของกินเมืองประจวบ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะกินอะไรเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ไอติมเฮ้ยไอติมไอติม ขนมหวานเหรอ อันนี้คือละลานตามาก ฉันไม่รู้จะกินอะไรเลย ที่สุดในโลกของเฮ้ยนี่น่ากิน ดูดิ เนี่ย ไม่รู้จะกินอะไร อุ้ยถ้าอยู่ประจวบสักอาทิตย์นะ อ้วนแน่เลยอ่ะ แบบ มีแต่ของน่ากินแล้วอาหารทะเลคือฉ่ำๆกินอะไรดีนะกินอะไรดีนะข้าวแกงอุ้ยขนมจีนอ้าวน่ากินมากหอยทอดมันอ่ะหน้าหอนาฬิกาจริงๆอ่ะแบบมันเป็นวงเวียนแล้วก็ของขายเยอะๆไอติมของกินก็คือเยอะมากจนเลือกไม่ถูก เอาละทีนี้ล่ะ ชอบที่พอขี่มอไซค์อ่ะระยะทางมันแค่แบบ แค่สองซอยอ่ะ มันคือซอยสองซอยเอง แล้วมันแบบขี่ง่ายสะดวก แต่ไม่รู้จะกินอะไร หรือยังไม่หิวด้วยแหละไหม หน้าที่ว่าการอำเภอค่ะ ตรงหอนาฬิกา ในใจตอนแรกนึกว่าหอนาฬิกาใหญ่มากนี่น่ารัก เป็นหอนาฬิกาที่น่ารักตะมุตะมิมากๆสุดๆ ในใจคือมันคือแล้วว่านาฬิกาไหนวะประภาคารเหรอ อ๋อ หอนาฬิกาตะมุตะมิสุดๆ แกหน้าอ่าวประจวบมีร้านนวดด้วยค่ะ เยอะมากประมาณสามสี่ห้าเจ้า เลิศเกิน แต่ฉันไม่นวดหรอกนะ เพราะว่าฉันนวด ฉันไม่ได้ปวด อุ้ยสะพานน้ำสวยมากอ่ะ อันนี้คือดีมากเวอร์พาทุกคนไปเดินตลาดด้วยกันค่ะ ขอกินเนี่ยน้ำผลไม้ปั่น เอาอันนี้มันคือน่ากินเกินอุ๊ยอันนี้น่ากินมาก เดี๋ยวเดินรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยไปเลือกกัน ฉ่ำมากตรงนี้
รบกวนลงทะเบียนให้ผมหน่อยครับเป็นแบบเลยครับเป็น คิว อาร์ code นะครับช่วยสแกนครับแล้วก็ คนที่
ห่อหมก
ลงทะเบียนจะได้ใบประกาศนะครับ
ห่อหมกถูกมากอ่ะ
อิเล็กทรอนิกส์อยู่บน อยู่บนเพจสมาคมอ่าสมาอ่าอยู่บนเพจมูลนิธิออปติไฟ
My God อะไรดีอ่ะคอหมูย่างเหรอ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ๆคนไหนอยากลองใช้คุณค่าตัวเองในการทำ
น่ากินมาก
ซี พี อาร์ ครับ
เดินเลือกกันไปเรื่อยๆ โห มันคือร้านกะเพรา อ๋อ ข้าวปลาหมึกปลาหมึก อร่อยมาก ปลาหมึกนะปลาหมึกน่ากินมากอ่ะ ปลาหมึกเมื่อกี้น่ากินมากเดี๋ยวค่อยมาซื้อ ขนม ไม่ใช่ฝั่งแรกนะจ๊ะ ไปค่ะอุ๊ย เนี่ยอยากมาตรงกับวันที่เป็นถนนคนเดินอ่ะน่าจะฉ่ำ แต่ต้องเลือกไง เรามีได้แค่เสาร์อาทิตย์เดียวเนาะ อ้าวคนเยอะมากเลย ว้าว กินอะไรดีอ่ะ อ๋อต้องไปกินยำต้องไปสั่งยำก่อนต้องไปสั่งยำ โอ้ยคนเยอะแน่เลยอ่ะ ไม่ได้กินไม่ปลาหมึก คุณปาจริงเหรอ ไม่สุกี้ทะเล ก็น่ารักน่ารัก แต่ ถ่ายตั้งนาน ลืมกดแกแล้วฉันไม่รู้ว่าฉันลืมกดบ้างหรือเปล่า อุ้ยตรงนี้สวย อุ้ยท้องฟ้าสวยมาก กินอะไรดีวะ อยากกินปลาหมึกย่างกับปลาหมึกทอดอ่ะหนึ่ง ยำหมอยำมันยิ่งใหญ่ไปอ่ะมัน มันยิ่งใหญ่เกินแกฉันมันยิ่งใหญ่เกิน ฉันเลยไม่รู้ว่า คืออยากกินแต่กินคนเดียวมันยิ่งใหญ่ไปอ่ะ แต่น่ารักน่ารักอุ้ย ยามเย็นที่ประจวบค่ะ เหนื่อยเนาะ อุ้ยแต่วันนี้แบบ เกินขีดจำกัดมากเพราะว่า ใช้ใช้ ใช้ activity คุ้มมากอย่างที่ไม่เคยใช้มาก่อน เพราะว่าไม่เคยตื่นเช้าขนาดนี้ แล้วก็แล้วก็ยังมีพลังอยู่จนถึงตอนเย็นวันนี้ แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้าเพื่อ เก็บสถานที่ท่องเที่ยวให้หมดค่ะ เพราะว่าถ้าไม่หมดแล้วมัน มันไม่คุ้มอะวันเดียวอะ แกฉันมาวันเดียวฉันเอาคุ้มอะ ไม่พัก เมื่อสะพานนี้ใหญ่มาก น้องถ้ามีคำขายตรงนี้ขอบคุณค่ะ สวย เออน่ารัก เขารำกันน่ารักมาก ดีดีกินเลยดีกว่า จะต้องน้ำหนึ่ง เดี๋ยวต้องดูว่าจะไปกินที่โต้รุ่งไหม มีที่โต้รุ่งหน้าสถานีรถไฟอีกกับตรงนี้ แต่ค่อยมาซื้อยำก็ได้ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ฉ่ำมากตรงนี้ ฉ่ำมาก หนึ่งวันที่ประจวบเอาตายเหมือนกันนะ ประจวบแบบเล่นหนักเลยนะ นี่แหละคือวิวที่อยากมาเห็นอ่ะ มีภูเขาแค่นี้เลย วิวแบบ ต้องวิวนี้เท่านั้นอะ เออ นี่แหละที่สุดในโลกเลย ข้อดีของการมาประจวบนะคะ ก็คือ อาหารทะเลถูกมาก บอกเลยนะ ถ้ามาประจวบ ต้องมากินอาหารทะเลเท่านั้น ฉันซื้อ ปลาหมึกที่สดมาก ไปร้อยกว่าตัวละ อาหารทะเลนะคะ ประจวบคืออาหารทะเลเท่านั้น ต้องกินอาหารทะเลที่สุดในโลก ฉันไม่ได้อยู่ที่ไหนแล้วอาหารทะเลแบบว่าถูกมาก แล้วก็น่ากินแล้วก็สดมาก ที่สุด คือเหมือนหยิบจากทะเลตรงนี้มาแล้วขายเลยอะที่สุดนี่นะคะ อาหารทะเลที่ประจวบค่ะยกให้เป็น number one ตอนนี้ค่ะ ได้กินแล้วค่ะ ยำเจนยำเจหนึ่งแซ่บตามปากค่ะ แห่งเมืองประจวบค่ะ วันนี้สั่งเป็นยำกุ้งสุกนะคะ เขาทำง่ายเขาทำแบบปุ๊บปุ๊บเสร็จเลยเนาะ เก๋ๆค่ะ เป็นกระเทยก็ต้องกินยำนะคะ ได้มากินแล้วค่ะ ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาประจวบ แต่พอมาประจวบปุ๊บ อะไรที่มันต้องกินมันก็ต้องกิน อะไรที่อยู่ในใจอ่ะที่อยากกินมันก็ต้องได้กินค่ะ ตอนเช้าจะไปกินต้มเลือดหมูแห่งเมืองประจวบ ตอนเย็นแบบนี้ก็ ยำเจ๊หนึ่งค่ะ กระเทยทุกคนที่มาประจวบต้องกินยำเจ๊หนึ่งอันนี้ อันนี้พูดไว้เลย เดี๋ยวเราไปนั่งกินข้างในดีกว่าเก๋ๆนะคะ เอาปลาหมึกที่ซื้อมาก็ฉ่ำๆสุดท้ายก็ต้องกินยำแกอะไรที่มันต้องกินมันเลี่ยงไม่ได้ ยำกุ้งสุกฉ่ำๆแบบกุ้งตัวใหญ่ๆเวอร์ๆ น่ารักน่ารัก หนึ่งอันนี้สมุนราคาที่หนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวไปรีวิวกัน ที่กินวันนี้เราจะไปกินที่กลางสะพานดีกว่านะคะ เอ้ยเดี๋ยวมารีวิวไป สุดท้ายนะคะก็คือมาจบที่ ที่เดิมนะคะแต่บอกเลยว่าถ้าอยากกินข้าว ที่แบบ ข้าวอร่อยอร่อยอ่ะฉันว่าเทศบาล ตลาดโต้รุ่งฉันว่าอันนั้นโอเคสำหรับข้าวอร่อยอร่อยแบบ มีให้เลือกตั้งแต่แบบทุกอย่างที่อยากจะกิน แบบ อาหารถ้าเป็นมื้อหลักๆนะคะที่เป็นแบบว่า อาหารแบบ อาหารคือเหมือนบ้านเราเนี่ย ก็หน้าเทศบาลตลาดโต้รุ่งก็ถือว่าเลิศ เพราะว่าอันนี้ confirm มาจาก หลายๆที่แล้วก็ ตลาดหน้าเทศบาลนะคะก็คือต้องไปต้องแวะต้องกิน แต่ถ้าจะกินยำหรือว่ากินของแบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บน่ารักน่ารักก็ นี่ค่ะ เจหนึ่ง มาที่นั่งฉ่ำๆอย่างเช่นตรงไหนดีล่ะ หาที่นั่งกินแบบเลิศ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 ก่อน ให้วิวสวยๆ อ่า มันมีไฟก่อนดีกว่า เฮ้ยหาที่กินนะคะ ตรงนี้แล้วกันพี่สาวเริ่มเลยตรงนี้ไหม เข้าดูตรงนี้มากกว่า เย้ อย่าตกนะคะโทรศัพท์ มาค่ะมารีวิวยำกัน เราจะนั่งพื้น ได้ไหม ได้เรานั่งก่อยทรายมาแล้ว นั่งพื้นไปเลยแล้วก็ เลิศเลิศ มาดูกัน เจ๊หนึ่งแซ่บตำป่านะคะ แห่งเมืองประจวบนะคะ อันนี้คือไม่คือไม่ให้สั่งคือยำของเด็ดของเขาคือยำสามไข่นะคะ ใช่พวกยำสามไข่พวกยำแบบอะไรอย่างนั้นก็คือเริ่มแต่สองร้อยถึงห้าร้อยไปเลยอันอันอันนั้นอันนั้นคือน่ากินมากแต่ก็ มาคนเดียวไงใครจะกินไหว นี่เลิศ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 นะคะจำเจ๊หนึ่งไป เริ่มเลยไหมล่ะ ชิมยำเจ๊หนึ่ง ค่าหนึ่งร้อยบาท อืม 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 อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยมาก อร่อย อืมอร่อยมาก อืม แก อืม อร่อย แก อร่อยมาก อันนี้คือสั่ง แบบไม่ปลาร้านะ อร่อยมาก อร่อยอ่ะ อืม อร่อยเลย ทำไมวะ อร่อยอ่ะ อืมอร่อย แซ่บจริง อืม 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 กินกับข้าวโพดคือแซ่บมาก อืม อืม อืมอร่อย อร่อยมาก มึง คือยำเจ๊หนึ่งอร่อยมาก อร่อย ยิ่งมีข้าวโพดยิ่งอร่อย อืม อืม โคตรอร่อย อร่อยมาก เผ็ดมากด้วยอร่อยมาก แต่อร่อย ที่สุดแล้วอร่อยมาก ก็คือถ้าสั่งแบบว่าพวกยำสามไข่ หรือยำรวมๆที่เป็นแบบว่ายำเยอะๆอะ จะอร่อย แต่ว่ามาหลายคน ประมาณสี่ห้าร้อยก็ได้แล้ว อื้อหือ คือประจวบเขาดังเรื่องอาหารทะเลจริงอ่ะ อร่อย เยอะ อาหารทะเลดีมาก ประจวบคือขึ้นชื่อเรื่องอาหารทะเลเลยแหละ อร่อยมาก โคตรอร่อย ไม่ไม่แต่อร่อยมาก อร่อยมาก เป็นหนึ่งแกมอร่อยอ่ะ สมหวังนะฉัน ฉันได้สมหวังแล้ว ฉันได้กินแกมันเยอะนะหมายถึงว่า อันเนี้ยคือ คือกล่องเนี้ยคือหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ใหญ่นะคะ แล้วก็ กุ้งเขาอะ ได้มัน ร้อยหนึ่งได้สี่ตัว แต่กุ้งเขาอะ ตัวใหญ่ค่ะไม่ตัว แต่เผ็ดนิดนึงแต่อร่อย อืม เป็นกุ้งตัวใหญ่จ้ะ เราเสียชื่อไม่ได้อร่อยมาก ถ้ามาหลายคนอ่ะแนะนำให้สั่งให้สั่ง พวกยำสามไข่อะไรอย่างงี้หรือว่ายำรวมๆอร่อยจังวะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันที่โฮสเทลนะคะ บ๊ายบาย เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากแห่งประจวบ อร่อย มาก เผ็ดซีด เลิศ